สวัสดีครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Terminal Twenty One นะครับ Terminal อโศกนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือของเราคือรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศกนะ แล้วก็ทางนี้ก็จะลงไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินสุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็ <laughs> บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายเนาะบ่ายสองครึ่งนะครับ ฝนตกอีกแล้ว วันนี้ฝนตกอีกแล้วให้ดูบรรยากาศดู ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ บี ที เอส อโศกนะครับ ด้านหน้าของเรานั้นคือเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น บี ที เอส อโศก อันนี้คนเยอะมากด้านหลัง ก็สามารถใครมารถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ มาสุขุมวิทมาเชื่อมต่อรถไฟฟ้าได้นะครับ นี่คือบรรยากาศเนาะ ตอนช่วงบ่ายๆ ตอนนี้บ่ายสาม เวลาบ่ายสาม ฝนเพิ่งตกหยุดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือหน้าหนาวอะแต่ว่าฝนตกไม่หยุดเลยทีเดียว ตกทุกวันเลยช่วงนี้ คืองงมาก ฝนตกตลอดเวลา เดี๋ยวลองเดินเล่นๆนะครับ ไปทางนี้ เดินเล่นเดินดูบรรยากาศกัน เนี่ย โอ้โห ดู โลโลดูความ ดูความรถติด ที่แรกว่าจะไปเดินเล่นดูหน่อยสุขุมวิทสิบหก แต่ว่าไม่ไปแล้ว ฝนตกไม่ไปแล้ว ไปหาที่นั่งพักผ่อนนั่งเล่นนั่งแบบชิลดีกว่า นี่ บรรยากาศ กรุงเทพมหานครนะครับ ดูฟ้า ฟ้าฝน คือวันลอยกระทงเนาะ ลอยกระทงเป็นใจมากเลย <laughs> ฝนตก แล้วตกแบบตกตลอดเวลาด้วยนะ ให้ดูถนนอู้ อันนี้ตรงไปก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที เหมือนกันนะ เป็นเพชรบุรี แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นแบบ มักกะสันนะครับ แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนะครับ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรี แล้วก็จะมีจุดรอรถไฟ อโศกนะครับ อยู่ตรงนั้น เอ๊สวยงาม ทำท้องเรื่อง มีคาเฟ่คาเฟ่อะไรที่แบบว่าเราสามารถไปนั่งได้ปะ สวยเนาะตรงเนี้ย มุมเนี้ย มุมนี้ดูแบบว่าเป็น เหมือนแบบเมืองแห่ง <laughs> ความทันสมัยเนาะ ดู สวยดี มุมนี้สวยดี อ๋อ ทางด้านนี้ ทางด้านนี้นะครับ ถ้าแบบเลยไปนะ นั่งรถไฟฟ้าไปก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ไปสิริกิติ์ไปลุมพินีไปสีลมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ถ้าเราเดินไปเนี่ย เราเดินไปทางนี้นะ เนี่ยลงจาก บี ที เอส อโศกแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นสวนเบญจกิตินะครับ ตอนนี้ก็ รถติดนิดหน่อยบ่ายสาม ไม่รู้ว่าตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่านะเขาจะลอยกระทงกันวันนี้เนี่ย เขาจะลอยกระทงกันแล้วเนี่ยจะรถติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เออไม่ใช่รถติดฝนตกหรือเปล่า ถ้าน่าจะไม่ออกไปเดินเล่นไหนแล้วล่ะฝนตกขี้เกียจเปียก เปียกแล้วมันเฉอะแฉะ ทุกคน <laughs> ไปหาแบบว่าที่นั่งเล่นน่ะไปหาที่นั่ง นั่งพักผ่อนดีกว่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ ตรงนั้นคือด้านหน้านั้นคือ Terminal Twenty One นะครับ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท บี ที เอส อโศกอยู่ติดกัน นี่ บรรยากาศอันนี้ถนนสุขุมวิท เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทางนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะไป นั่งเล่นไหนดี อืม โอ้รถ อุ้ย เฮ้ยฝนมันยังไม่หยุดนะเนี่ย ฝนยังตกอยู่ทุกคน ตอนนี้เรา อยู่ที่บริเวณนี้นะครับเราเดินออกมาจากรถไฟฟ้า เห็นไหม บรรยากาศ ไปเดี๋ยวลองเดินไปด้านนี้ดู เนี่ยอันนี้ก็เทอร์มินอลเหมือนเดิม <laughs> นี่สุขุมวิทสิบเก้า โอ้สุขุมวิทสิบเก้าเนี่ย เข้าไปด้านในก็น่าจะมีร้านข้าวร้านอะไรอยู่นะ จะไปหาร้านข้าวกินเนี่ย เดอะเวสทิน แป๊บ อ่าเนี่ย อันนี้ก็ร้านอาหารอาหารเนี่ยเคยเดินเข้าไปอยู่ ก็จะเป็นแบบว่าโซน ร้านค้าร้านอะไรทั่วไปแหละ เวสทินแกรนด์สุขุมวิทนะครับอันนี้โรงแรม เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ยนี่ไง มี อันนี้คือเชอราตันนะครับ โรงแรมเชอราตันนี่ไปดูโรบินสันไหมทุกคน เราลงอ๋อมันสามารถเชื่อมต่อกับโรบินสันได้เลย เนี่ยเราจะไปตรงไหนก็ได้เนี่ยทางทางซ้ายก็มี ทางซ้ายก็มีตึกอีกตึกหนึ่ง อันนี้คือไทม์สแควร์ น่าจะมีอะไรกินอยู่นะ ไทม์สแควร์นะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นโรบินสัน เดี๋ยวขอเดินดูกัน ไทม์สแควร์ อ๋อเหมือนตึกไทม์สแควร์เราเคยมาแล้ว มาอะไรสักอย่างหนึ่งมาซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือเดินไปก็เป็นสุขุมวิท ที่เป็นแบบโคเรียทาว เซเวล เนี่ย อืมน่าจะไม่มีอะไรแล้วอะ ด้านนี้ สุขุมวิท 11 ก็อยู่ฝั่งนู้นนะ <laughs> ที่มีว่า ศึกนองอะ ศึกกศึกกำอ่าศึก กำปั้น เดือดอะ สุขุมวิทสิบอันนี้สิบเจ็ดนะครับเดินลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นสุขุมวิท 11 ก็จะเป็นแบบโซนนานาโซนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ เออเราเราไปทางนี้ดีกว่านี่โรบินสันไปหาอะไรกินในโรบินสันปะเทอร์มินอลก็มีของกินเยอะนะแต่ไม่แต่ไม่อยากกินที่เทอร์มินอลอ่ะ ลองไปเดินโรบินสันกันแต่ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรเลยอะทุกคนเหมือนจะเป็นแบบว่า ห้าง ขายเสื้อผ้าทั่วไปเลยเฮ้ยเดินด้านล่างก็ได้นะเนี่ย ฝนหยุดแล้วอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากโรบินสันแล้วว่าในข้างในโรบินสันเขาก็ขายเสื้อผ้าทั่วไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะของกินก็มีแค่เนี้ยแมคโดนัลล์อยู่ด้านหน้านอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วไปไหนเนาะไปที่นี่เนาะ <laughs> หาอะไรกินดีเนาะไปที่นี่แต่ว่าก็อยากกินไก่ทอดอะ อยากกินไก่ทอดอะ ลองเดินดู ลองเดินดูตามถนนหนทาง เนี่ยเขาไม่มีอะไรเลย นี่สุขุมวิทสิบเจ็ด ตอนบ่ายสามนะทุกคน บ่ายสามกว่าละ โอ้ยฝน ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กตลอดเวลา ก็จะไม่ได้ลอยกระทงกันแล้ววันนี้ อ๋อนี่เขาเริ่มแบบว่า มีอะไร ขายบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางแล้ว เตรียมของ หรือว่าไปกิน เค เอฟ ข้างหน้าจะมี เค เอฟ ไหมนะ อยากกินไก่ทอด <laughs> โอ้บูด บูดบูดบูด บูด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  โอ้ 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 อืม โอ้ยตอนตอนนี้คือแบบว่ามันยังเดินได้เรื่อยๆเพราะว่าแบบ ยังไม่มีขายของขายอะไรเนาะ เอ๊ะเราว่าสงสัยเราจะได้กลับไปเทอร์มินอลแน่เลยเนี่ย <laughs> คือว่าเป็นตะมีอะไรกินเลยล่ะอันนั้นคือโคเรียทาวน์แล้วนะที่เราเห็นอยู่ด้านขวามืออะ ตอนนั้นที่เรามากินปิ้งย่างกันอะ โคเรียทาวน์ คือแบบว่า นี่เอ้ย อันนี้เบอร์เกอร์คิง ฝนก็ตก <laughs> ฝนก็ตก อ่ะเดินไปเรื่อยๆอ๋อเดินไปเดินมาไปถึง บี ที เอส ปุ๊บนั่ง บี ที เอส กลับมา สุขุมวิทสิบห้านะครับ เอาจริงๆเราไม่ได้กะว่าจะมาเดินไกลขนาดนี้นะ กะว่าแบบว่ามาอยู่เทอร์มินอลแบบนั่งเล่นๆ หาอะไรดื่มเล็กน้อยแล้วก็ เอ่อนั่งรอค่ำเพื่อไปลอยกระทง แถวๆนี้ สรุปคือ นะ ตามสไตล์ Sunnyontour อยู่แล้วนะ <laughs> บอกว่าไม่เดินก็คือเดินน่ะ บอกว่าเดินนิดเดียวก็คือเดินไกลเลย ไม่เคย โอ้โห เฮ้ยอันนี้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 โรงแรมอันนี้โรงแรมป่ะ โรงแรมโรงแรม นี่โรงแรมโซฟิเทล โซฟิเทลแบงคอกสุขุมวิทนะครับ ลองเดินไปเรายังมีความหวังในใจลึกๆว่ามันจะมีไก่ทอดขาย ไก่ทอดข้าวเหนียวก็ได้ อยากกินของทอด ทุกคนรู้ไหมว่า คือการแบบที่เมื่อก่อนนะเราจะเราจะเดินเยอะเหมือนกันใช่ปะเดินเยอะแล้วก็แต่ว่าเราก็กินเยอะเหมือนกันก็คือเหมือนแบบเดินเยอะแล้วก็กินพวกของทอดของมันขนมหวานเยอะเหมือนกันมันก็เลยทำให้น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยลด แต่ว่าช่วงหลังๆก็คือ จากกินปกติกินข้าวธรรมดาขนมหวานก็จะไม่ค่อยได้กิน แต่เรายังเดินมาเดิมสรุป น้ำหนักก็คือ เดี๋ยวลงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็พอดีนะเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง <laughs> เหมือนน้ำหนักมันพยายามจะลงนะแต่ว่าเราก็กินไว้อยู่นะ ตอนนี้คือแบบทีแรกอ่ะมันก็จะแบบ เมื่อสองสามวันก่อนนะมันก็จะประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้ไปชั่งปุ๊บอ้าวลดมาสามกิโลทุกคน ลดสามกิโล แต่ว่าจริงๆมันไม่น่าจะสามหรอกเพราะมันต้องสวิงอยู่แล้วใช่ป่ะน้ำหนักคนเราอ่ะ ถ้าเรา ตอนที่ชั่งตอนนั้นน่ะก็คือกินข้าวแล้วมันก็จะได้แบบเท่านี้แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้กินข้าวมันก็ถ้ากินข้าวไปก็น่าจะบวกไปโลนึงก็น่าจะลดแค่สองกิโล เพราะเดินเยอะไงแล้วก็ไม่ค่อยได้กินของมันของทอดเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยกินซะหน่อยหนึ่งนะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวมันผอม อุ้ยในบรรยากาศนะ ช่วงประมาณนี่สุขุมวิทสิบเอ็ด อันนี้คือสุขุมวิทสายสอง สอง ห้า สี่ ศูนย์ สี่ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปดแล้วก็ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับผ่านสิบเอ็ดสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง นี่แหละก็คือสมรภูมิรบ <laughs> อยู่สุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่งแล้วก็สุขุมวิท สิบเอ็ดนะ ที่เป็นสมรภูมิเนี่ยอยู่ด้านใน สมรภูมิรบของเรา อันนี้คือเป็นแบบช่วงบ่ายไงมันก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเยอะต้องเป็นช่วงแบบค่ำๆดึกๆอ่ะเนี่ยถึงแล้ว บี ที เอส เอ่อ นานา โอ้สุขุมวิทสิบเอ็ดนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงที่ บี ที เอส นานานะครับเนี่ยด้านบนด้านซ้ายของเรานี่คือ บี ที เอส นี่ทางขึ้น บี ที เอส เห็นปะ มันจะมีแบบร้านของกิน โอ้โห ขอเดินแบบ เดินเล่น นี่คือสุขุมวิทเก้า โอ้ สุขุมวิทเก้านะครับ <laughs> คือพาเดินอย่างนี้เลย สุขุมวิท เจ็ดทับหนึ่งนะครับสุขุมวิทเจ็ดทับหนึ่ง โอ้ ฝั่งนู้นสวยจัง อันนี้ นานานะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะว่า ยังไม่ถึงก็ยังไม่ถึงนานาดีดอกอันนี้เป็น บี ที เอส นานานู้นรู้สึกซอยนานาจะอยู่แถวนู้นนะแยกนานา โอ้โห ด้านในอลังการจังเลย เดี๋ยวเดินเดินเล่นๆนะทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าบ่ายสามนะ บ่ายสามกว่านะ ฝนมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม ฟ้า ฝนจะมาอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้คาดว่าทุกคนจะไม่ได้ลอยกระทงนะ คาดว่าทุกคนจะไม่ได้ลอยกระทงแล้ววันนี้ อ๋อนี่ ซอยสุขุมวิทเจ็ดนะครับเมื่อกี้เจ็ดทับหนึ่งไงอันนี้เป็นสุขุมวิทเจ็ดธรรมดาเดี๋ยวเดินไปตรงนู้น อ่าเดี๋ยวเดิน เดินเล่นๆสุขุมวิท ซอยเจ็ด โอ้ยไม่ใช่ว่าเดินไปเดินมาปุ๊บไปถึงอันนั้นนะ เอ่อ อะไรนะ ห้างอะ ห้างอะไรดังๆอะ อ่ะเดี๋ยวเดินยาวๆไปฝั่งด้านนู้นนะครับ เราจะเดินไปดูบรรยากาศกัน ว่าร้านขายของก็เยอะอยู่แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนอ่ะอาจจะต้องเป็นกลางคืนแบบ สองทุ่มทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยนะร้านขายของก็จะเยอะมากกว่านี้อันนี้คือมันจะเป็นแบบแค่บางส่วนของช่วงเย็นนะตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับก็เลยอาจจะยัง ยังไม่ค่อยมีร้านเท่าไหร่เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารข้าวหวาน ซอยสุขุมวิทห้า ด้านนู้นก็จะเป็นตึก โรงแรม โรงแรมนี่นี่นี่สุขุมวิทซอยห้านะครับ สุขุมวิทซอยห้า โอ้ยเจอแม็กอีกแล้ว ด้านไหน แมคโดนัลล์ อยากกินไก่ทอดเอ้ยแต่ว่าแม็กเขาก็มีปะ ไปเดินเดินเดิน อ๋อตอนนี้ตรงนี้มีหลังคา อ๋อเป็นร้านขายของ แบบ feel ของฝาก อันนี้ร้านบูธ ร้านบูธนะครับ โอ้บรรยากาศนี่ รู้สึกว่า ชาวตะวันออกจะเยอะอยู่ โอ้ ก็เป็นแบบว่า feel ชาวตะวันออกแล้วก็ชาวออดอ อ๋อเนี่ยเขาเตรียมขายของกันตอนค่ำ เราจะไม่ได้มาตอนค่ำมาทุกคนเพราะว่า ตอนค่ำอ่ะคนเยอะมากแถวเนี้ย ก็เลยพามา <laughs> ไม่ใช่ว่าพามาเดินหรอกคือไม่ได้ตั้งใจมาเดิน <laughs> แต่ว่าเดินมาเรื่อยๆมันก็เลยยาวมา เดี๋ยวลองไปทางนี้ ลองไปทางนี้ลองไปทางนี้ รถไฟฟ้า อุ้ยตึกนั้นน่าจะมีของกินแน่เลยเนี่ย ตึกด้านหน้า เนี่ยแยกนานาอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ เดินเล่นๆ <laughs> พาเดินเล่นใส่ไกลใช่ อุ๊ อุ้ยพิซซ่าเหรอ อ๋อนั่นไง อันนี้ปั๊มนี่มีคาเฟ่ คาเฟ่อเม แล้วก็ด้านนั้นก็จะเป็นแบบของกินเหมือนมันจะมีอะไรของกินอยู่ด้านใน เดี๋ยวลองไปเดินดู ทุกคนตอนนี้เราข้ามถนนมาที่บริเวณด้านนี้แล้วมีเบอร์เกอร์คิงมีพิซซ่า เปิด สิบเอ็ดโมงถึงอ๋อไม่ใช่ ไปดูก่อนนะ อันนี้คือนานา นานาคอมเพล็กซ์หรือเปล่า มีกาแฟนกแก้วเอ้ยกาแฟนางเงือกนะครับ กาแฟเงือก อุ้ย <laughs> หิวเข่า <laughs> โอ้แล้วเนาะหิวเข่าแล้วไปที่นี่เด้อ สู่ เดี๋ยวลองเดี๋ยวดูอุ้ยอันนี้แบบ เบอร์เกอร์ ไม่มีเลยอ่ะทุกคน ไหนดูซิ เบอร์เกอร์คิง อ้าวยากแบบที่นี้ เฮ้ยแต่ แต่เบอร์เกอร์คิงเขาก็มีข้าวนี่ไง อ๋อข้าวพร้อมน้ำ เป็นส้มเป็นเซต วิดานุนก็มี <laughs> เห็นไหม เดินไปเดินมาจะถึงนั่น จะถึงพญาไทจะถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เดินหาข้าวกินนะ หิวข้าว แม็ก ฉันจะไม่พ้นแม็กใช่ไหม <laughs> หันไปไหนก็มีแต่แม็กโดนัลด์หันไปไหนก็มีแต่แม็กแม็กแม็กโอ้ อ๋ออันนั้นรถเมล์สายสี่สิบนะ เราข้ามไปฝั่งดูไปไปดูทางตึกนู้นดีกว่ารู้สึกเขาจะมีขายอะไรอยู่นะอันนี้คือธนาคารกรุงไทยนะครับนะเนี่ยกรุงไทย โอ้ โอ้มันจะ <laughs> มันจะแบบ จะถึงโอ้นั่นรถไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ ลาดเทวีปะ โอ้ คือไปอีกนิดนึงก็ถึง บี ที เอส ราชเทแล้ว โอ้เดี๋ยว <laughs> ยังไงเนี่ย ลงทางนี้ โอ้ถ้านั่งรถไฟฟ้ากลับก็ สองสถานีสองสถานี อุ้ยรถไฟฟ้า จริงๆก็อยากกินไก่ทอดนะ แต่ว่ามันไม่มีก็อาจจะต้องกินแมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ ก็คือเดินมาตรงนี้ เดินมาถึงตึกเพลินจิตเอ๊ะ เอ๊ะเพลินจิต เพลินจิตชิดลมเพลินจิต อ๋อมีแต่ตา เนี่ยมีแมคโดนัลล์ <laughs> ฉันก็เดินเล่นๆมาเข้าใจใช่ป่ะ เดินเล่นๆมาเดินไปเดินมาป๊าด มันจะถึงเซ็นทรัลเอมบาซีแล้วนะกับถ้าถึงถึงเซ็นทรัลเอมบาซีปุ๊บต่อไปก็เป็นเซ็นทรัลชิดลมแล้วนะ เธอ เดินไปอีกนิดนึงก็สยามแล้วนะเธอ คือบอกว่า ผู้ใดพา ผู้ใดพาเดิน เนี่ยสวนเพลินจิต โอ้โห โอ้ เนี่ย เดินเล่นๆมานะ กะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวหาเดินที่แรกก็เดินเล่นๆหลังๆก็แบบเอ้ยเดินหาข้าวกินอยากกินไก่ทอด เดินมาปุ๊บถึง บี ที เอส เพลินจิต เดินมาถึง บี ที เอส เพลินจิตเฉยเลย เอมบาซีอยู่ฝั่งนู้นน่ะ นู่นน่ะเอมบาซีอยู่ด้านนู้น พอเอมบาซีปุ๊บเราก็เชื่อมกันต่อจาก ชิดลมปะ ไปเดินยาวๆไป แล้วฝนก็คือฝนก็โปรยปลายตลอดเวลาด้วยนะที่สำคัญนะ เซ็นทรัลเอมบาสซีนี่แหละ <laughs> สาเหตุที่น้ำหนักมันจะลงอ่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้กินข้าวไงวันนี้คือตอนนี้เวลา บ่ายสามสี่สิบหกนะยังไม่ได้กินข้าวสักมื้อเลยแล้วก็มาเดินเนี่ยเห็นนะ แล้วก็พอไปกินปุ๊บก็คือกินมื้อเดียว มื้อเย็นมื้อมื้อที่จะกำลังจะกินเนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้กินอีกมันก็เลยแบบว่า น้ำหนักลดไง แต่ถ้ากินขนมเข้าไปก็ น้ำหนักก็จะขึ้นเหมือนเดิม อืมด้านในเป็นร้านขายยา เดี๋ยวเราไปทางนี้ เอมบ s ซีไปกินอะไรบนเอมบ s ซีล่ะ ไม่มีตังค์นะ ทุกคนเดินเข้ามาด้านในจะเจอกาแฟนกแก้วแล้วอยากกินกาแฟ เดี๋ยวมาหากาแฟกินก่อนปะ นี่ อุ้ยคนเยอะจัง ด้านในไม่มี เดี๋ยวกินกาแฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่อื่นต่อ โอเคประมาณนี้เจอกัน